สวัสดียามเย็นครับ สวัสดี ทุกคนทุกท่านครับ คลิปนี้มาติดตามครับ การทำงานของเจ้า Sany ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า นะฮะ ว่านี่ เริ่มงานตั้งแต่ห้าโมงเช้าครับ ขุดสระลูกนี้ก็มาได้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อันนี้ได้เจ็ดชั่วโมงแล้วครับ ก็น่าจะ เสร็จอีกไม่ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงน่าจะเสร็จครับ ถ้าโชเฟอร์สู้ครับ <laughs> น่าจะเอาให้เสร็จทั้งคืนนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ก็เกินครึ่งไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้ก็เวลากี่โมงแล้วเนาะนี่ หกโมงแล้วบ่ สิบแปดนาฬิกา นี่ก็หกโมง กว่าๆแล้วครับ มาติดตามการทำงานของเจ้า Sany ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ตัวนี้น่าจะ ยี่สิบ ยี่สิบสองตันเนาะ เมื่อเช้านี่ น่าจะฟังผิดครับ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยครับ อาจจะผิดพลาดกันบ้างครับพี่น้อง อากาศกำลังดีเลยครับพี่น้อง กำลังจะ ครึ้มแล้วครับ พระอาทิตย์ก็ลับตาไปแล้ว ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ ขับคนเดียวทั้งวันก็ <laughs> สุดยอดแล้วครับ สระใหญ่ครับสระลูกนี้ก็ประมาณเอ่อกว้างสิบเจ็ดเมตร ยาวสามสิบ เท่าไหร่เนาะสามสิบแปดหรือสามสิบสี่นี่แหละจำไม่ได้ ก็ใหญ่พอสมควรครับ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วครับฝั่งนี้ นี่ครับ แต่งขอบแต่งอะไรเสร็จหมดแล้วครับ รถนี้ก็ สามสี่ ปีนี่แต่เสียงยังนิ่มครับ เสียงยังนิ่มอยู่เลยครับ นะ ประมาณ สองทุ่มทุ่มสองทุ่มน่าจะเสร็จนะครับนี่สระลูกนี้ สระนี่ใหญ่นะครับ ก็ใหญ่อยู่ครับ นู่น กว้างสิบเจ็ดเมตรยาว สามสิบสี่เมตรหรือเปล่า ใช่ไหม สามสิบสี่หรือสามสิบแปดนี่แหละจำไม่ได้ ลึก ลึกกี่เมตรนะ สามเมตรนี่บอก น่าจะลึกสามเมตรครับพี่น้อง นี่ครับ ตะวันก็ลับตาไปแล้วครับ ตะวันตกดินไปแล้ว นี่ครับ คันสระนี่ก็สูงครับ <laughs> ท่วมหัวคนนะครับน่าจะสองเมตรกว่าได้นะคันสระนี่สูงเลย เพราะว่าเป็น สระโครงการเนาะเอาดินออกไม่ได้ นี่ครับเหมาะมากครับ น้ำนี่เหลือๆแน่นอนครับสระขนาดนี้ ใช้ได้ตลอดปีแน่นอนครับสระน้ำสระนี่ ปลูกอะไรก็สบายครับ อยู่กลางทุ่งอย่างนี้นี่ แจ๋วเลยครับพี่น้อง ถ้านั่งขับโชเฟอร์นี่ชิลมาก <laughs> ชิลจริงๆนะครับโชเฟอร์ นะครับฝั่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอบสระนี่สูงมากครับสูงกว่าผมอีกนี่ น่าจะสองเมตรสองเมตร ได้อยู่สองเมตร ระวังตกเด้อ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่เพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย เราชมคลิปต่อไปครับ